ฉันขี่รถกายแล้วมาพี่ เออมอกายไปผู้เคย
ตอนเลยว่า
เมื่อกี้นี่
เออ
ตอนตะห้างมาแต่ซื้อน้ำ
เออ
เออ
แข็งนี่นี่
เออเฮาอันนั้น
มันคือ
เฮาลงเฮาขี่รถลงมาแล้วเฮาลืมเอายาให้แม่นายเฮาเฮากลับมันไปเอาอีก
เออ มีคนเบิ่งไว้เนาะก็สิบโมงเนี่ย
อะไร
หน้าสิวก็ขึ้น
อยู่เดินลืมว่าเขาคือมีเห็น
อ้าวตัวไม่ได้แนมเขาเห็นนะเขาเห็นจนทางที่เขาไปทั้งนั้น <laughs> ก็ยายแล้วนะมีคนเบิ่ง <coughs> ใจกอดเธอนานๆเพ้อ
ผลนี่พอยาเลยยา
หรือแต่ตกลิ้นอยู่ซุมือซุเห็น
ตามไม่เออ
ว่านี่นะแห้งแล้วทางนะ
เออ
คือแรงตกเอ้ย สิบก็สิบเออผู้ผิดสิบโมงแล้วก็สิบโมงไล่แต่สิบเอ็ดโมงจะมีคนเบิ่ง น้ำแข็งน้ำแข็งแทงมือ ถ้ายึดตัดจะเห็นเอาเด้อ เชื่อในนะแต่เล็บ ตัดเท่านี้
คือนั้นก็มีคือว่า
ร้ายนะ
น้ำ
ไม่มีได้ ตอนนึงอยู่ใช่ไหม
เอามาจะตัด
แซ่บปะแป๊บ
โอ้เย็นกับบ้านมือ
<laughs> เราอยู่ห้องแอร์แล้วแหละเนาะ
โอ้หนัก
อ้า
ขมกว่านะ
เอง กูก็หน้าน้ำประตูแล้วดอก
อย่าอย่า
โอ้ยยังดัง
ยังอยู่หน่อยนึง
เดี๋ยวไม่อร่อย
ว่าวินน่ะใบหลายเพราะมันนั้นมันน้อย นิดเดียวมาแล้วตาสิ
มันกึ่น มื้อนั้นนะเฮิดมื้อนั้นนะเฮิดย่อ
นี่เลย
มื้อนี้นี่เฮิดบ่อันไปเลยวะ
อืม
เออว่าหง
โอ้พอแล้วมันอันนั้นหลาย
สวัสดีจ้ามึงนี่มันเดิเปิดว่าหามาพี่แม่นเด้อเออยุงกินขาค่อย
นั่นแหละส่งมันเบิ่ง
เออเมื่อคืนนี้ นอนนอนบ่ายหนึ่งโมงว่านี่เก้าโมงสิบโมงตื่นตื่น
เราจะตื่นหกโมงคนกา
เฮ็ดหยังครับนั่งเล่น
มันว่าดำได้เลย
เราไม่ได้เอาดำหน้าเธอนั้น
ค่ะมักเด้ผู้สาว ไปดีจ้าพากันนั่งเล่นซุ่มแซว ว่านี่นะว่าอย่ามาเด้อเพิ่นก็อีแม่ไปโลกกาไปดำนาอีโอ้ย แล้วแล้วก็มีแล้ว <laughs> แล้วแล้วก็มีแล้วแล้วก็ได้ไปดำอยู่หั่นจนเท่ามันแล้ว ถ้ามีแล้วเฮ้อนึงซ้ำกามีพ่อ ดำแล้วคืนคืนสิบสองโมงปืดปืดเข้ามาบ้านดิ
ของเขาเขาซื้อทำโต๊ะใส่ยอนะ
ดำหน้าว่านนี่นะ
จางลิ้น
อืมเป็นตะกิน
แล้วก็มันเสิร์ฟ
ไปเลย
มันเสิร์ฟอันอะไร นมน้ำตาลโซตัวที่เราซื้อมา
โอ้
อืม
โอ้
เชิมบ่
มีที่ส้มไปเลยใส่ยอต้นพายแล้วเด็
อืม
นั่นแหละ ช่วงนั้นถ้าซื้อน้ำตาลสดเสร็จแล้วได้เป็นตะกิน
อืม
ตะกินแบบเอ็นนะคือน้ำล้างกินแล้วก็อิ่มไปเลย
เพิ่งได้ซื้อ ฮะ
คนอยู่ได้เถอะก็ว่า
ที่ปรึกษาเหรอสบายดีค่ะ
กินเครื่องแล้วไปเทือแล้วก็มันน่าจะคือซื้อกัน
เรามีสาวมีแฟนยังยังบ่มีจ้าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
มันเป็นยาก
มีได้เธอง่ายได้เธอ เธอหน้าซื้อสองเธอหน้า
อันไหนเนอะแซ่สีชมพูเอามาดันหน้าแล้วมันมาซ้ำตะกร้า
อ่า อ่าเธอ
โอ้ยคนเราห้าไถหน้าแล้วก็เอามา
มันมันมาหน้าแล้ว
อันนะ นายภูมิณีวงศ์สบายดีจ้าโอ้ยเสียงกะ
เอา บรรโจยาไลท์เฮ้ยในโทรศัพท์จะเห็นอาคลิปนี่
อืม
โทรศัพท์ตัวนี้นะ
อืม
ต้องมีแจ้ง ตัวนั้นไม่ได้เอามาจะเฮ็ด เป็นกะในนีู้
ป
คักแค่นั้นนะ
มี <laughs> วิวทงนา <laughs> วิวทงนาวิวงามๆมาแล้วมาแล้วสบายดีจ้าแม่ยายดาวสบายดีจ้า
ไลฟ์สด
ยูทูบ <laughs> ฮะแป๊บนึงสามสิบนาทีมีอย่างเดียว
เข้ามาทำอีกไอ้คือว่ามันมีดัง เขาเห็นท่านจะ แล้วเห็นเขาได้คือค่ะ
ไม่เห็น
เห็นแล้วก็คือ
มันก็
เขาพูดจักเลยแต่ว่าไม่ได้กินเอาก็นะ
กำลังเห็นเห็นแบบ
สวัสดีจ้าอายคนมาหลายตอนตอนเขาตอนตอนเขาเฮ็ดงาน ตอนสิบโมงยังบ่ทันพักเบรก บ่มีคนเบิ่ง เอ็นหายไปหลายมื้อเลย <coughs> ไอฮอกฮอกฮอกอยู่ มีความลับหยังกัน ปานได้มี
ชีวิตต้องทำให้มีเลย
ความลับคืออะไรพี่เหรอ
ชีวิต
เต็มหลังตู้ทางน้ำเปล่าโคมทางประคบสมปี
อื ม
ไม่มีความลับจ้า
เดี๋ยวสองข้อชีวิต นั้นเออ มันไม่ว่าเออ
อืม
มันมีเนื้อของข้อชีวิต
ชิงอนางรถเด้อ มาดำหน้านะแพท ทันได้แล้วซ้ำ
ป้าเลยว่าจะเฮอนั่นน่ะดอก
เจ๋งไว้ว่า อืม
เอา ผู้จังฟ้าล่ะ
โยนจ้า
เอากลางหาตาอันได้ซะ
จ้าเขา
พระเจ้า
เขาเจ้าเขางานมึงเบิ่งแม่นากูนะมีแต่มือฟ้า
อืม
ไปมาเด้อนะ
อืม
อ่าเดี๋ยวไปหาการหาสิเลยสะทักทายทักทายสวัสดีค่ะ
ถ้าผู้โอ๊ยข้าวสินั้นเลยค่ะกระดาษมาแล้วได้
อืม
หน้าแม่คลี่เป็นขี้ค้า
นี่
เป็นเพชรปะละเป็นมวยละ
อยู่แบบ เขาอันเตะเอาอยู่แต่ หันหน้ากูไปเตะเอากันลกเอาอยู่ตาแค่นี้มันคือค่ะ
เฮ้อนั้นน่ะอามาอีสี่มา
อยู่ไสเนาะดาว
อยู่กับเดี๋ยวเฮอนะสอง
อยู่บ้าน
อืม
มาอีสองสามารถกับพ่อดำห้างใช่ไหม
อยู่
อืม
เออดำห้างปะนะ
อยากการพ่อ
สร้างได้นอดอนนอนแล้วนะ
ก็ไปแล้วนี่เฮ็ดไปได้สองเฮือนึงมันดี
อืม
มือหนึ่ง
เขาแล้วเนาะเขาคือละแล้วหลายแล้วเนาะนา
เฮ้อน้อยเออสิบห้าคนลงไปนะมันทอดสิบนาทีซ้ำปึ๊กปึ๊กปึ๊กเสือโมนปะนะ
อยู่เฮือนจ้า อู้หน้ากับอีแม็กบ่วันนั้นน่ะดำฮ้องฮะ
อยู่หน้าตี บัตรคุณนะ
ขดำที่นะมัน
เฮ้ย
อืม
เป็นแต่เอา
เฮ้ย
เยอะขนาดต้นนั้นก็บ่แล้วนะดีก็นะ
อื้อหือ
เหลือน้องปานนั้นนะ
ยังลม
ก็เอารถไถลงไม่ได้แล้วเนาะ
อืม
เออดำหน้าเมื่อวานนี่นะพี่ลื้นหัวข้าวมาขี้ตมนะเมยเด้บัดขึ้นมาแล้วก็มานอนเลย
มือแทนนะนะคิดตรงลาย
เจ้า
มันฝนเล็บไปที่เลยเมื่อกี้นี่หาเห็น
ตรงเลิก
บ่มีคนมานะ
เด้อล่ะ
มันฝนเล็บ
อยู่อันเด้
มันเห็น
ให้เขาเชิงนะมาบ่เลิกฝนทะเล็บ <laughs> มาบ่เลิกกับฝนทะเล็บอะนะ
เรื่องแรกตัวนี้ แต่ละคนคือ
โยกไปดำหน้าว่าในก็น้ำปูจามขม่ำหน้า
อืม
มันมันหากโยกไปนี่ ไปดำหน้าชื่ออี
ไปมื้ออื่นไป
เอาสิ
ไปดำหน้า บ่จันดี
ยังมีแล้วอยู่
ย่างเป็นผู้นั้น
อื้อโอ้ยยังมีท่านกระเตยยังมีท่านกระติอีเคิง
หน้าเพื่อ คุณบอก
หน้าว่าสั่นนะ
อืม
หน้าเพื่อหน้าว่าอุ่นบอก
อืม
มันมีเป็นผู้นั้นได้
โอ้ยมีกะโหมันตีบักเหี่ยวมันหั่น
เป็นผู้อยู่นั้น
โอ้
ไหนนะ
โอ้ย
<laughs> เอามาลีล้อลีล้อเขาเมิกมันอ้อเม็ดแล้วก็อัน
มันไปที่ขี่รถไปก็ได้
เออมันจับนะคะโทษน้ำลายส่วนมันออกนะ
เราเคยไปหาลูกไม้ตอนนั้นก็
เอ้อ มันว่าขี้เดชน้ำละ
ไปมันก็สอนเห็นเธอนึงแถวนั้น
อามชลบุรีมาไลฟ์สดอะไรเวลาทำงาน
ตัวหมูลงมาไอ้ได้
<coughs> เยอะของฝนตกกับผมยังเป๊ะเอ็มเจ๊อยู่
เออเขาเรียกว่า
ลืมลืมดูนาฬิกา
นั้นนะ ไอ้น่าอันเคยมากเขาว่าว่าอันเตะขันใจเลยนะ
ลืมดู ลืมดูว่ากี่โมง อยู่นำกันสองคนบ่ได้คุยกัน
ว่าลงมาก็ลงมาไหวก็น่าว่า
จักเทื่อ
อยู่อันนี้ผัดส่วนผู้นึงนอนแต่บนนอน
บ่เนาะ ฮะ
อืม อันนี้จะลิ้นล่าใช่ไหมมันก็ส่วนไปประมาณ
อยู่นำกันสองคนบ่ได้คุยกันจักเทื่อบ่เนาะ อยู่นำไผสองคน
สักกะว่าก็ว่า
ผ่านมาเจอชื่ออะไรครับ ชื่อดาวค่ะ ไปโอ้ยขี้ไอค่ะ บ่าว ตกสวรรค์
มันต้มซุปไว้หรือว่าเราหน้าลงมาวะ
ต้มตั้งแต่หึงแล้วได้บ่บ่โลดอันนั้นน่ะพี่อันตั้งแต่หึงแล้วได้แต่ลงมาตั้งแต่เราลงมาฮอดลงมาก็เป็นชั่วโมงแล้ว
มีแดงดำขึ้นมา
<laughs> สบายดีอ้ายก้อนสบายดีอ้ายๆเด้อข้อยก็มาไลฟ์ตอนเฮ็ดงานเนาะตอนสิบเอ็ดสิบสองโมงบ่ไลฟ์เอ้อเข็มเข็มดีดมื้อนี้นะสบายดีสาวคนงามสบายดีจ้าสบายดีอ้ายนนท์
ส่วนต้มซุปต้ม
ฮะ
นี่เด้
อืม
ส่วนเขาต้มตั้งแต่แปดโมงถ้าไม่ออกก็เจ็ดโมงแปดโมง
<laughs> เอา
ที่ที่เราห้าโมงแต่เช้าพุ่นเนาะ
อาโซนไว้เด้โซนไว้หั้นนะเพื่อเต็มเพื่ออาบเนาะอาบน้ำแล้ว
คือตัวนี้
สบายดีจ้าทักทายสบายดีจ้า
ตื่นมาเยอะโหลดจบซะ
ลุกเทื่อนึงแล้วลงมาคือลงมาเฮือนมะนาว
ว่านนี้นะเรานอนแต่บ่ายหนึ่งโมงนอนนะตั้งแต่บ่ายหนึ่งโมงกลางเย็นตื่นสิบโมงคืน
กระปูก็เขาซื้อได้เนาะคันเพิ่นดูหากะโลสี่พันกระปูนา
โอ้กระปุนน่ากินกับตำบักหุ่งว่านนี่แซ่บเด้
มันหายากเนาะแม่เกิดตอนฝนตกใหม่น่ะเนาะเดี๋ยวนี้มันห้าวหู
ไต่ก็หยาบก็หยาบหยาบ ว่านนี่เราดำนาว่านนี่พายคู่เสื้อหลังนี่แล้วก็เก็บเอา
ตั้งไว้ขนาดดีกว่าดอกดีเลยกัน
<laughs> บ่แล้วขาหยางหื้นขี้ตมพัดลุบเฮ้ย
เฮ้ย
น้องดาววันไหน <laughs> จักหน่อย
เออซีรีส์แค่ซีรีส์
<laughs> น้องดาว วันนั้นบอกว่าหาของกินจะกลับกรุงเทพแล้วยังไม่มาหรอคือวันนั้นหนูไม่สบายกะทันหันก็เลยยังไม่ได้ไปค่ะวันไหนได้เนาะบ้านนายอน
อันนั้นมันก็มันก็
<coughs> ยอมเพื่อนดีกว่า
มันก็เลย
<laughs> ดำแล้วน่ะแล้วบอกแล้วเลยไอ้
น้อยได้แต่หาปีนะคือ
นี่จะมีสะพายแล้วน่ะแล้วบัดนี้นะสาวคนงามสบายดีจ้า
เลขซื้อก็เลขซื้อมาแฮงงวดนี้
มื้อนี้เลขออกบ่
เลขซื้อก็เลขซื้อมาแฮงโอเค
เด็กออกว่าต้องเขาบอกเรื่องอื่นได้เขาได้เด็กซื้ออะไร
นานมันก็นี่เด้อ
ซื้อสิได้เลย
ดีได้ยัง
ห้ามยี่หายพออ้าวนี่
ฝันบอกเลขอันนั้นน่ะเฮาสิซื้อแหละ
เยอะมันบอกว่าจะเจอมี <laughs> ลืมมันไปอ่านอย่างอื่นพู
ตัวอยู่เงินนั่นเด้ตัวดองเก็บอยู่ด่ะ
แล้วจะมากรุงเทพวันไหน
แต่จื้อบ่เฮาสิจื้ออยู่
เออ
เออเมื่อคืนนี้เราฟังแต่
หนูยังไม่แน่ใจนะ
เที่ยวอยู่ได้
ลี
ถ้าถ้าให้ถ้าให้ให้ให้เดาก็น่าจะวันจันทร์
ซื้อได้ซะ อย่ามองยายแล้วนะไปหา
น่าจะวันจันทร์ค่ะ
นะ
เสียดายไอ้ก่อนว่าสิไปดามซอยอยู่แล้วซ้ำโอ้
ถ้าอย่ามองแล้วก็ดีแล้ว อืมอืม
ตั้งแต่ปีแล้วนี่ว่ายังมาดามซอยคนเห็นมาจากโคตร
คือเท่านั้นเป็นเจ้าของ
อ๋อ
เป็นได้
น้ำแข็งแท่งขนาดเลือดออกเลย
อันนี้นะห้องเอา
โอ้
เอาไปตีแล้วมา
<laughs> ขาตั้งกล้องกับฮักสิเจ้าเอ้ย
เออมาก่อนที่ทา
บายเวลาเช้าคนงามบ๊ายบายจ้า น่าก็ลงบ่ายสองโมงมันจะได้
น่าสิเล็บนะ อันนี้บอกเลยฮอทา
สี่เออถ่ายดูถ่ายดู
สี่เจ็ด
ไม่คือ
เอออยู่ไทยนะเฮ็ดเล็บนะเล็บนะบางบางเดี๋ยวนี้ถือน้ำหน่อยนึงก็
อันน่ะยังให้เล็บมันเลยเนาะดำปูปูขโมยนี่นะ
เออ
อย่าแล้ว
กระตัดเนาะ
ชวนที่ทาถ้ามันโป่งยาวอ่ะ
<coughs> นั่นแม่นนนเจ้าอย่าลายเจ้าอย่ามาซอยค่อยจะเหิงเลยอะไรนั้นน่ะนั้นนั้นนั้นน่ะพี่เลิศยังขึ้นมาครับปะนี้
ยังค่ะ
ฮะ นึ่งข้าว เยอะแกงดอกไม้ได้เนาะ ดอกไม้กระแส
ว่าจะเอาอาน้ำมันเส้นไฟมาแกงมื้อนี้น่ะดอก
ถ้ามันไม่ได้กินมันก็ได้ฟ้า
ถ้ามันมันมีกระปูมาเส้นไฟ กระปูคือ
สวัสดีค่ะแวะมาทักทายสวัสดีค่ะลูกสาวนอนบอมีลูกสาวจะมา
ถ้าเห็นสี่โด่งมื้อนั้นน่ะ
มาส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะ เพราะว่าดังมันคือขี้อายจะคักคอ <coughs> ไปเลยน่ะนะ
ดึงเอาเม็ด
เม็ดเลยคุณหมอ
แผ่นเดียว <laughs> นั่นแหละเราดึงมื้อนั้นน่ะดึงกันเลยนะว่าดึงเอาเม็ดเลยจังได้รู้จัก
อืม อันอยู่ไทยนะซ้ายอันนี้แหละถือไปคือถือซื้อแรกๆไปคือจ้าว่ามีแผ่นเดียวแล้วกะ อะไร ว่าจะสายขึ้นคำเห็นเบิ่งอยู่ทงไม่เห็นเป็นหลายชั้นคือว่ามันมีหลายแผ่น
มันก็หลายแผ่นอยู่ถุงหนึ่งเถอะ
เด็ด
ประมาณสองสามแผ่น
ตรงนี้จะจะหลายอยู่ ก็สำคัญนะว่า มันอย่างอีกซิงิกซิงิกแบบนี้นะ อืม นั่นแหละอย่างหวานนะ หนูมะลินะหนูมะลินอนละจ้าหนูมะลิอยู่นะไม่เท่า แล้วแบบนี้นะน่าจะอันนั้นเนาะ แบบนี้น่าจะลายอ่ะ ของ
ตอนนั้นมาใช้แล้วมันเอาแผ่นเดียว
เออนะ มันก็หลายอันอยู่บ่มันมีแบบแผ่นหนึ่งแล้วก็แบบหลายแผ่น ถุงมันบางกว่านี้เฮ้ยตรงตรงทางซ้ายนะ แค่นี้แหละ สบายดีจ้าสบายดีจ้า <coughs> นี่เอ็ดแล้วแบบนี้ขูดเล็บขูด จำมาปี สวัสดีจ้า เอฟ ซี ใหม่นุ่น เออ คนนี้ได้ซื้อว่าเป็นหนูดะเลยปะหนูดาว หนูดาวเป็นลูกสาวกกจากจันทร์ คุณแม่ถ่ายขายไร่ขายนาส่งดาวก็มาเรียนมหาลัย เมื่อเด้ จะได้กาแฟมาจำด้วยเนาะ
ลองพูดมาคนเดียว
เพื่อมีไปก็จามมาเด้
เอาตั้งมาล้างที่หน้าดำ
มันจะเย็นหนังคือเพนอะเพนอะเป็นหนังตะล่ม
เป็นเรื่อง
สบายดีจ้า งานหมาหอนนะ ตอนของคุณมื้อนั้นจักโมงวะสองโมงบ่ เกือบสามลงไปแล้วก็นั่งกินข้าว ไม่ได้กินขนมอื่น อ้าวก็นูดาวโจ๊กคอยสมใจ โต๊ะอหย่าง เขาไม่เรียกที่โต๊ะนะ
อืม ต้มแห้งเอาต้มเป็นกินสองคน หลานเรียนที่เหนือแล้วก็มามาเฮาแล้วกัน
เออ
เอาไปอีกตู้
อืมกลางเย็นนะ
หลานที่โต๊ะมาฮ้อนแล้วเด็ก
แม่ยามมองตัวตัวนั้นไปสลาเขาทางน่ะดีนะ
ไม่รู้
อย่ามองตัวตัวนั้นน่ะไปสลาเขาทาง
ทางมาได้
ที่บนนอกเลยมันนะ
น่ะดีเลย
ปิดไฟเขามาแล้ว
นะ
ฝน
ก็
ดีนะ
ตกอ้ายไปบ่ได้ทางเลย
มาเห่าแล้วก็จะเชิญเป็นจู้จู้กัดแข้งแล้วก็เขาว่า
อยู่พี่เหลือนี่ อ้อแต่เหินก็ยังยากละ
เขาบนดอดปฏิโต๊ะคือเดียวปิดไฟ มันว้าวจะหลงหู
มื้อนั้นน่ะเหิดนั่นแหละจูบหมาเสียค่ะนะ
อืม
แล้วก็หมาก็เห่าไปนะ แล้วก็อัน
จูบหมาเฉยๆอยู่
ยานะข้าวซ่อมเบิ่งนะยาหาเป็นร้านเฮือนสิลอยพร้อมแล้วก็ซื้อฟัง
อืม
แล้วเฮ็ดน้อยโทรศัพท์ก็ปิด
เรื่องของเขาให้อยู่แถวห้องน้ำเขาให้มันก๊อตนะไปอยู่แถวกกมะม่วงนะ
อืมอยู่แถวในทางฝั่งเพราะว่า
หมาเห่าไม่ได้
สองเฮือนนี้เขาเซ็นกันเขาเฮือนให้เขาเฮือนสิลอยเขามีเฮือนเฮือนแต่เฮือนสิลอยเขามีโค้ง
คือเราไปไม่ได้ ถ้าไปไกลก็
มันต้องใช้แรงหั่นนะหั่นเด้ปืน
เอาเอาตามไป
มันเขาสิเลิกไลฟ์แล้วจะน่าเขาจังไลฟ์ไหม <coughs> บ๊ายบาย
เอาทางมาโต๊ะเกตนะ
หืม
ดีแล้วทาง
ลงไลฟ์เป็นเรื่องอะไรเยอะ
อันนั้น
แล้วเขาสิไลฟ์ไหม